สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันกับต่ายเช่นเคยนะคะ คลิปนี้นะคะต่ายจะพาทุกคนนะคะมาดูต้นพริกค่ะต่ายปลูกต้นพริกนะคะไว้ในถุงปลูกสีขาวนะคะสองถุงแบบนี้ค่ะแล้วก็ทีแรกเนี่ยพริกต้นนี้นะคะสองต้นนี้เนี่ยเขาก็ออกผลดีมากค่ะแล้วก็ได้เก็บไปกินหลายรอบแล้วนะคะแต่พอระยะเวลาผ่านไปค่ะทุกคนพริกนะคะเริ่มมีปัญหาค่ะนี่ค่ะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าพริกเป็นกุ้งแห้งนะคะหรือว่าพริกเน่านั่นเองนะจริงๆแล้วเนี่ยพริกนะคะเขาจะออกมาเป็นสีเขียวแล้วก็ถ้าแก่เนี่ยเขาก็จะเป็นสีแดงนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยยังไม่ทันได้แดงเลยค่ะ ก็เป็นกุ้งก็เป็นกุ้งแห้งก่อนนะคะก็คือเริ่มเน่าก่อนนั่นเองนะเนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนแบบนี้นะคะก็คือเกิดจากเชื้อรานะแล้วก็เกิดจากเอ่อเพลี้ยนะคะ เนี่ยค่ะมารบกวนต้นพริกของเรานะคะเราก็ต้องมาจัดการค่ะใครที่ปลูกพริก แน่นอนเลยว่าอาจจะต้องเคยเจอปัญหาแบบนี้นะคะต่ายเจอปัญหาแบบนี้มาบ่อยมากๆเลยค่ะทุกทุกคนแต่ว่าบางต้นก็ไม่เจอนะคะ บางต้นก็ไม่เจอบางต้นก็เจอประจำเลยนะก็มีได้หลายสาเหตุค่ะ แต่พอเราเจอแล้วเนี่ยเราก็ต้องรีบมาจัดการนะคะตอนนี้นะคะพริกที่เป็นกุ้งแห้งของต่ายตอนนี้เท่าที่ต่ายดูนะคะก็มีอยู่ สี่ห้า เม็ดด้วยกันค่ะแล้วก็ตกหล่นอยู่ที่อยู่ที่ถุงแบบนี้ด้วยนะคะนี่ค่ะ นี่นะ ถ้าเวลามีพริกนะคะที่เป็นกุ้งแห้งแบบนี้สิ่งแรกที่เราจะต้องจัดการเลยนั่นก็คือการตัดออกค่ะ เราจะตัดตัวพริกที่เป็นกุ้งแห้งตัวที่มีปัญหาเนี่ยตัดทิ้งเลยนะคะเด็ดทิ้งเลยตัดทิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ และเวลาพอเราตัดแล้วนะคะไม่ใช่ว่าทิ้งอยู่ตรงบริเวณที่เราปลูกนี้นะคะเราต้องเก็บไปทิ้งไกลๆค่ะทุกคนอย่าให้แพร่เชื้อได้นะเนี่ยค่ะ นี่ตามโคนที่หล่นหล่นมาแบบนี้เราก็ต้องเก็บออกด้วยค่ะพวกนี้เราจะนำไปปลูกต่อไม่ได้นะคะเพราะว่าเมล็ดเขามีเชื้อราและเป็นเมล็ดที่ไม่แข็งแรงเวลาเรานำไปปลูกต่อนำไปเพาะต่อเขาอาจจะเกิดมาเป็นต้นกล้าให้เราค่ะแต่ต้นนั้นก็จะไม่แข็งแรงแล้วก็จะไวต่อโรคนะคะมีเชื้อราติดขึ้นมานะคะแบบนี้เราไม่ต้องนำมาใช้ต่อนะคะทุกคนเอาไปทิ้งได้เลยค่ะนี่นะคะก็คือลักษณะของพริกที่เป็นกุ้งแห้งนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแก้ปัญหานี้ไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะทุกคนและวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะนำมากำจัดนะคะหรือนำมาแก้ตัวพริกที่เป็นกุ้งแห้งในวันนี้นะคะต่ายจะใช้กระเทียมค่ะแล้วก็พริกแห้งนะคะกระเทียมเนี่ยต่ายก็จะนำไปใช้ประมาณ สี่ถึงห้า กลีบนะคะไม่เยอะค่ะแล้วก็พริกแห้งนะคะ แปดเก้า เม็ดค่ะก็ใส่ลงไปเลยในครกนะคะแล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะต่ายก็ได้ตำเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ตักพริกกับกระเทียมที่เราตำเนี่ย มาแช่ลงในน้ำค่ะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวต่ายจะตักเอามาแล้วก็มาแช่ลงในน้ำเลยน้ำเนี่ยก็ประมาณหนึ่งลิตรนะคะ คือเราไม่ต้องทำเยอะมากนะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเก็บได้ไม่นานค่ะ เรากะว่าเราเอากระเทียมแล้วก็พริกมาตำเนี่ยแค่พอใช้นะคะ อ่า โอเคค่ะ เท่านี้นะคะ แช่ไว้ในน้ำประมาณหนึ่งลิตรนะคะ ก็แช่ไว้ประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงค่ะ แช่ไว้นานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าจะให้สารละลายที่อยู่ในกระเทียมในพริกเนี่ยได้ซึมอยู่ในน้ำนี้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะต้องกรองเอาแต่ตัวน้ำเนี่ยไปฉีดพ่นต้นพริกค่ะ อันนี้แต่ก็ขอทิ้งระยะเวลาไปก่อนนะคะ ประมาณ ห้าถึงแปด ชั่วโมงนะ เดี๋ยวอีก เดี๋ยวพอครบเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะต่ายก็ได้ทิ้งเวลาไว้จนครบชั่วโมงแล้วนะคะ ห้าถึงแปด ชั่วโมงเนาะตัวนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมากรองเอาแต่น้ำค่ะ เพราะว่าพวกกากพวกเศษนะคะ เดี๋ยวถ้าเอาใส่ในฟอกกี้แล้วเนี่ยก็จะตันนะคะ ทำให้ฉีดพ่นลำบากเนาะ อ่านี่ค่ะ เราก็มากรองเอาแต่น้ำเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีตัวกรองแบบนี้นะคะ สามารถใช้ผ้าก็ได้นะ นี่ค่ะ นี่ขนาดว่าต่ายอยู่ตรงนี้นะคะ ยืนกรองอยู่เนี่ยยังได้กลิ่นฉุนเลยนะคะ แสบจมูกเหมือนกันนะ พริกกับกระเทียมค่ะ เพราะฉะนั้นพวกแมลงต่างๆนานานะคะ เจอตัวนี้ไปเนี่ย โอ้โห ตายเรียบแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเทลงในฟอกกี้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะเอาไปแต่พอใช้ก่อนค่ะทุกคน โอเคได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นน้ำพริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราตำเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวเรานำไปฉีดต้นพริกกันเลยค่ะ กลับมาที่ต้นพริกที่มีปัญหาของเรานะคะ เมื่อสักครู่นะ ต่ายได้ตัดตัวปัญหาออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็มาฉีดค่ะ นี่ค่ะ สูตรนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งพริกที่เป็นใบหงิกใบงอนะคะ นี่ใบพริกนะคะ ที่เริ่มหงิกงอแบบนี้นะ นี่ค่ะ ใช้ได้เหมือนกันค่ะ มีเพลี้ยมีแมลงอะไรเข้ามานะคะ ฉีดไปเลยที่ใต้ใบนะคะ ทั่วๆค่ะ นี่ค่ะ ฉีดให้ทั่วเลย ความแรงนะคะ กลิ่นของพริกกลิ่นของกระเทียมนะ ทำให้แมลงพวกนี้ไม่ชอบค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะออกไปจากพืชเราเองค่ะ ส่วนต้นพริกที่ไม่มีปัญหานะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะทุกคนนี่ค่ะ คือต้นพริกที่ไม่มีปัญหาของต่ายนะ นี่ค่ะ พริกเขาก็ติดยอดนะคะ ชูขึ้นสวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ กำลังเขียวๆนะกำลังออกดอกออกผลเลยค่ะ พริกที่ไม่มีปัญหาเราก็สามารถฉีดป้องกันได้ค่ะ ตัวที่ไม่มีปัญหาเนี่ยก็สัปดาห์ละครั้งได้เลยนะคะ แต่ตัวที่มีปัญหาเนี่ยเราก็พยายามใช้บ่อยหน่อยเนาะสามวันครั้งได้เลยค่ะ นี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ยังไม่เจอปัญหานะคะ เราก็สามารถฉีดพ่นป้องกันได้ก่อนเช่นเดียวกันค่ะ ต้นนี้ก็เก็บไปกินหลายรอบแล้วนะ ร่องรอยการเก็บอะค่ะ นี่นะคะ พวกนี้นะคะ เก็บไปกินแล้วนี่เป็นต้นเล็กๆนะคะ เดี๋ยวต่ายต้องขออนุญาตไปฉีดต้นใหญ่เพิ่มก่อนนะคะ เดี๋ยวจะฉีดป้องกันไว้ก่อนค่ะ ค่ะสำหรับใครที่มีปัญหานะคะ เรื่องพริกเป็นกุ้งแห้งหรือว่าพริกเน่าก่อนถึงวัยที่ควรจะเก็บนะคะ ก็ลองนำสูตรพริกกับกระเทียมที่ต่ายตำเมื่อสักครู่นี้ไปใช้ได้เลยนะคะ การดูแลพริกเนี่ยสามารถปลูกได้หลายพื้นที่มากไม่ว่าจะเป็นในกระถางหรือว่าในแปลงนะคะ แต่ถ้าใครมีพื้นที่น้อยนะคะ ก็สามารถปลูกและดูแลในกระถางเหมือนต่ายได้ค่ะ นี่นะคะก็เป็นการปลูกพริกในกระถางรวมถึงการดูแลนะป้องกันสำหรับคนที่ปลูกพริกแล้วก็เจอปัญหาเรื่องการเป็นกุ้งแห้งของพริกนั่นเองค่ะ ก็ลองนำไปแก้ปัญหาดูนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ